ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนคราชอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาดูที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงราคาจับต้องได้แต่ก็มีข้อเสียอยู่หลายข้อเหมือนกันแต่ข้อดีก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับแปลงเนี้ยตั้งแต่หลักนี้เลยเข้าประเด็นเลยตรงไปเลยประมาณสองร้อยเมตรนี่เลยหมดนี่เลยนะครับยันไปชนป่านั่นน่ะหน้ากว้างประมาณสักหกสิบกว่าเมตรนะครับแปลงเนี้ยสิบเอ็ดไร่ครึ่งเนี่ยนะสิบเอ็ดไร่ครึ่งขายยกแปลงอยู่ สองจุดสามห้า ล้านยกแปลงนะ สองจุดสามห้า ล้านกับสิบเอ็ดไร่ครึ่งติดถนนอย่างนี้นะครับหันหน้าจากที่ออกถนนตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ถนนเป็นสาธารณะโฉนดคุดแดงแต่ไฟฟ้าก็ไม่มีประปาก็ไม่มีนะครับถนนก็เป็นอย่างเงี้ยหินคุกประมาณสัก ออกไปนะ เห็นหมู่บ้านใหญ่ๆไหม เนี่ยดูนะถนนลาดยางเห็นไหมฮะ นะลาดยางมี บ้านคนมีแท้งน้ำอะไรเยอะเลยประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรนะครับออกถนนลาดยางนะครับแล้วก็ไปขึ้นถนนใหญ่ก็ประมาณสักสองกิโลนะครับลาดอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นลาดยางก่อนนะลาดยางย่อยๆแล้วก็ค่อยไปขึ้นถนนใหญ่นะครับมีสองช่วง นี่เผื่อใครชอบนะครับต่ำกว่าถนนนะครับที่นะประมาณสักหัวเข่าแล้วกัน ขอบเขตคร่าวๆก่อนเลยนี่ เนี่ยตรงไปเกือบสองร้อยเมตรแล้วก็มาตรงนี้ประมาณหกสิบเมตรนะครับอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ กรุงเทพก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล เออนี่ให้ดูข้างๆก่อนรอบข้างก่อน ส่วนใหญ่แถวนี้จะปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังปลูกอะไรต่างๆแปลงนี้เหมาะไม่เหมาะปลูกบ้านอะไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆนี่เองแต่เหมาะซื้อเก็บปลูกป่าเก็บไว้ในอนาคตมีสองโฉนดนะแปลงนี้มีสองโฉนดนะครับ แต่ขายทั้งสองโฉนดไม่ได้แบ่งขายนะครับ อ่ะไปไอ้ที่เขียวทั้งหมดอะของเราพูดง่ายๆไอ้ที่ยังไม่มีอะไรขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ของเรา อ่ะไปเดินไป มีบ่อหนึ่งลูกนะครับอันนี้ผมมาอยู่ด้านด้านหน้าเลยนะครับ ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ท่านเห็นมีที่เห็นน่ะกระท่อมหรืออะไรนะมันเป็นไม่ใช่บ้านนะเป็นที่เก็บวัตถุดิบทางการเกษตรเก็บเมล็ดพันธุ์เก็บอะไรอย่างเงี้ยไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับแต่ไฟฟ้าแปลงนี้ก็อยู่ข้างหลังนะข้างหลังนี่มีหมู่บ้านใหญ่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนดูเพลินๆครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันแล้วก็ไม่เน้นขายนะครับเน้นให้กำลังใจคนที่กำลังเก็บหอมรอมรินนะครับในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ เน้นเป็นทางเลือกนะครับให้กับคนที่กำลังตัดสินใจหาที่เปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบสถานที่เปรียบเทียบความเชื่อความชอบความใช่นะครับไม่ได้ยัดเยียดการขายนะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็แค่นั้นเองนะครับเป็นแค่หนึ่งทางเลือก ไปเดินไป พูดแล้วไม่เดินเดี๋ยวจะไม่ถึงกันสักทีนะครับ ผมชอบชอบแช่แป้ง <laughs> พูดแล้วไม่ชอบเดินไงจะเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยถึงกัน อันนี้หนึ่งโฉนด อันนี้หนึ่งโฉนดเจ้าของขายเพราะต้องการนำเงินไปใช้ประโยชน์ทางการ การใช้เงินแค่นั้นเองหลักการหลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับไม่ได้อยากจะขายหรอก มันมีแปลงยูคาหนึ่งแปลงกั้นไว้ถ้าไม่มีแปลงยูคามาฝั่งนู้นคือถนนยาวอีกถนนหนึ่ง อ่าเป็นถนน ถนนหินคุกเหมือนกัน ระหว่างที่ผม รีวิวนี่ฝนเริ่มตกละเห็นไหมเห็นไหมมีรถไหม อ่านั่นก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งเข้าไป หน้าฝนนี่ผมไม่ชอบเลยตรงที่ว่ามัน รีวิวอยู่ฝนตกเนี่ย น่าจะให้ผมสักแป๊บหนึ่งรีวิวให้จบก่อนแล้วค่อยตก ไปลงเม็ดลินๆนะครับถ้าอุปกรณ์การถ่ายทำไม่เปียกก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกครับ ไปถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรังวัดก่อนนะรังวัดสอบเขตกันให้ชัดเจนก่อนประมาณอ่ะนะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ประมาณตรงนี้นะ อ่า ไปถึงตรงที่ผมเริ่มต้นเมื่อกี้หลังต้นสะเดาต้นนั้นน่ะนะ ไปลองไปเดินดูกัน เนี่ยรถจะวิ่งตลอดเดี๋ยวใส่กล้องเร็วแป๊บนึงเดี๋ยวรถไป เห็นปะ เป็นหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูซะหน่อยนะครับ ก่อนที่ผมจะ เดินเข้าที่เราเดี๋ยวให้ดูก่อนเนี่ยรถมันก็จะไปมาเรื่อยๆ ก็จะอ้อมไปอีกสักห้าร้อยเมตรก็ขึ้นถนนลาดยาง อีกสักสองกิโลก็ขึ้นเส้นสามสามสามที่มาจากนครปฐมอะ โอ้ข้างหลังผมก็รถ เห็นอย่างนี้รถเยอะนะครับ รีวิวไม่ระวังอาจตายได้ครับ บางทีเขาไม่รู้ไงวันนึกว่าเราเห็นไงเราก็นึกว่าเขาเห็น ก็เรียบร้อยสิครับอย่างนั้น เดี๋ยวให้รถไปก่อน อ่าเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยที่ผมบอกอ่ะ เดี๋ยวให้ดูรถตรงนี้ก่อน อ่านี่เขาก็ออกเส้นทางหมู่บ้านข้างหน้าไป ตรงนี้ เห็นเสาไฟยัง เนี่ยเสาไฟเยอะๆนั่นแหละฮะด้านท้าย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปออกตรงนู้นให้ดู เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านเยอะมีวิวภูเขาด้วย ป่ะเดี๋ยวผมพาเข้าข้างๆที่เรา เป็นอีกหนึ่งแปลงนะเห็นอย่างนี้รถผ่านตลอดนะครับอนาคตอาจจะลาดคอนกรีตก็ได้เทคอนกรีตก็ได้ลาดยางก็ได้ไม่แน่นอนอยู่ที่งบประมาณแล้วก็จำนวนประชากรจำนวนครัวเรือนนะครับ รถตลอดครับ เดินเดินเนี่ยท่านจะได้เสียงกระแตแต่แวดก็แวดก็แวดนะใช่ไหม หวงไข่ครับอยู่แถวนี้แหละ เป็นนกที่ออกไข่บนดินครับ อ่ะแล้วก็ตรงเข้าไปเลย เนี่ยเดินตรงเข้าไปประมาณสองร้อยเมตร ข้างหน้าไม่งงนะเนาะข้างหน้าไม่งงข้างๆไม่งงนะครับ เห็นนะไม่งงนะ เอาง่ายๆเลยทรง มือถืออ่ะเออ ทรงสี่เหลี่ยมมือถืออ่ะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราพูดง่ายๆอย่างนั้นอ่ะนะจะได้ไม่งงนะครับติดถนนคือด้านแคบ ด้านข้างที่ผมเดินอยู่เนี่ยยาวๆนี่แหละ น้ำยังไม่เต็มบ่อหรอกครับเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกได้ไม่กี่วันครับ เนี่ย เจ้าของเสียง กระแตแต้แวดดุนะไอ้พวกนี้ฮะ หวงไข่น่าดูเลยอ่ะ ดุยิ่งกว่าหมาอีกจริงๆ ไปที่ไหนผมก็จะเจอตลอดนะเพราะส่วนใหญ่เขาจะอยู่อยู่ ตามทุ่งโล่งๆ ดุเกือบทุกตัวแล้วครับคำว่าดุเขาคือเขาใช้เสียงดุนะเขาไม่ได้มาโจมตีเราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ นี่ เนี่ยอันนี้ก็เป็นอย่างเงี้ย หมุนตัวซะหน่อย ต้องรังวัดนะครับ ต้องรังวัดกัน ชัวร์ต้องรังวัดไม่รังวัดก็มั่วครับ น้ำเริ่มมีบ้างแต่ไม่เยอะมากนะครับช่วงนี้เพราะว่าฝนมันเพิ่งโล่งตกได้ไม่นาน สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า อีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า เบอร์ผมบอยเศรษฐีนคราชนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ ไอ ดี ไลน์ถ้าแอดไม่ได้ก็โทรหาผมหน่อยละกันเพราะบางทีเพื่อนเต็มอะครับไม่รู้จะแก้ยังไง เยอะจัดนะฮะ อ่ะเนี่ยครับ บ่อนี้ลึกประมาณสักสี่เมตรได้นะครับ ไป เนี่ยมันจะมีคันที่อยู่ไปถึงต้นไม้ต้นนู้นน่ะ ที่เราก็โอบไปสองช่องอ่ะง่ายอย่างเงี้ยสองช่องอ่ะที่บ่อนี่คือหนึ่งช่องที่บ่อนี่ความกว้างก็ประมาณสักยี่สิบคูณสี่สิบเมตรประมาณเกือบเกือบสองงานนะครับประมาณก่อนนะ บางคนก็ชอบบ่อบางคนก็ไม่ชอบบ่อบางคนบอกชอบบ่อเพราะว่ามีที่เก็บน้ำทำให้มีน้ำในการทำการเกษตรเลี้ยงปลาได้ทำให้ร่มเย็นนะครับบางคนก็บอกไม่ชอบบ่อเพราะบ่อทำให้เสียพื้นที่นะครับแทนที่จะเอาไว้ดินไว้ปลูกบ้านเอาไว้ปลูกต้นไม้ก็อยู่ที่นานาจิตตังนะครับ อยู่ที่ความชอบแค่นั้นเอง ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ท่านเห็นไหมถนน ถนนหินคุกมันก็เลาะเรามาเรื่อยๆเนี่ย ก็เป็นอย่างเงี้ยผมก็มันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ กับ สิบไร่ครึ่งสิบเอ็ดไร่ครึ่ง อ่ะไป ข้างหลังนี่ก็จะเป็นทุ่งหญ้าละ ทุ่งหญ้าโล่ง สองจุดสามห้า ล้านได้อย่างเงี้ยผมก็มันนะโอเคในระดับหนึ่งอะนะ ดินเนี่ยนะเป็นดินร่วนปนทรายครับ ตรงนี้เขาเพิ่งขุดมาเพิ่มเนี่ยขุดจากบ่อมา มันเลยดูแบบแดงๆหญ้ายังไม่ขึ้นแต่ข้างหลังนี่เห็นไหมเต็มเปี่ยมครับ ทุ่งหญ้าเลย ข้างๆเขาเลี้ยงวัวนะเขาเลี้ยงวัว เขาวัวมากินหญ้าเขาเลยต้องกั้นตรงนี้ไว้ แล้วก็ปล่อยไฟฟ้า ไฟส่วนใหญ่ก็น่าจะปล่อยประมาณสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ประมาณนี้นะ คงไม่เอาสองร้อยยี่สิบไฟบ้านไปปล่อยหรอกบางที่มีฮะใช้คำว่า หลายๆคนที่ทำอย่างนั้นผมมองว่าไม่ไม่สมควรนะครับอันตรายสบายตัวไงประหยัดไม่ต้องซื้อเครื่อง เครื่องป้องกันไฟกระตุก นะครับ วัวมันมาโดนมันก็ไม่กล้าออกไง บางคนเอาไฟบ้านปล่อยอะไรเงี้ยใครโดนก็ <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่ครับไฟช็อตอันตรายครับ แต่ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมีนะครับแต่ผมถามว่าผมเคยเจอไหมผมเคยเจอ อันตราย เนี่ยโล่งเลยนะครับ เขียวเลยไปไปด้านท้ายกันเดี๋ยวไม่ถึงสักที เดี๋ยวเราต้องมาไอ้นี่อีกนะ มา รังวงรังวัดเองอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าท่านโอเคนะครับผมพยายามจะรังวัดต่อหน้าเจ้าของคนใหม่ไงไม่รังวัดรอหรอกใครจะเชื่อล่ะ อ่ะยังไงสักสักตัวอย่างสักแปลงแล้วกันนะครับท่านจะซื้อท่านขายเขาเจ้าของเขาบอกว่าเขารังวัดแล้วปีที่แล้วท่านเชื่อไหมล่ะ ถ้าท่านเชื่อท่านก็ซื้อแต่ถ้าไม่เชื่อหรือไม่มั่นใจหรือเพื่อความสบายใจก็รังวัดใหม่แค่นั้นเอง พยายามเอาง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรเลย ท่านจะไปซื้อเงาะสักโลหนึ่งนะครับ เขาแต่เงาะมันไม่ค่อยมีปัญหาไงกิโลมันไม่แพงเขาชั่งถุงไว้รอแล้วแล้วเขาบอกชั่งกิโลนึงมันก็ไม่ค่อยเป็นประเด็นหรอกแต่บางคนบอกไม่เชื่อให้ชั่งให้ดู จากกองเนี้ยบรรจุใส่ถุงแล้วชั่งต่อหน้า มันก็เหมือนกันนะฮะ เหมือนคล้ายๆรางวัดอะวัดต่อหน้านะครับทำให้เห็นต่อหน้าถึงจะเชื่อนะครับอย่างนั้นดีกว่าสบายใจดี ผมพยายามจะไม่ได้เดินใกล้ลวดนี่มากนะ เห็นอย่างนี้ผมก็ไม่ประมาทนะครับ ไม่คุ้มครับ อ่ะเนี่ยเรายังอยู่กับทุ่งอยู่ตรงนี้อยู่ สี่เหลี่ยมเป๊ะครับสองโฉนด ไม่มีแบ่งนะครับของผมส่วนใหญ่จะไม่มีขายผ่อนนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยขายเองนะครับเจ้าของขายเองไม่ได้ผ่านการตัดราคานะครับเจ้าของขายเองเพราะฉะนั้นก็เป็นราคาที่ไม่ได้ผ่อนนะครับมันไม่เหมือนกับโครงการหมู่บ้านหรือที่จัดสรรหรอกพวกนั้นเนี่ย มันบางทีเจ้าของไม่ได้ขายเองอะธรรมดาไงฮะเขาก็ผ่อนนะครับแต่ก็มีดอกเบี้ยในนั้นแต่ถามว่า ถ้าเจ้าของเนี่ยมาขายผ่อนเนี่ย กินดอกเบี้ยเขาทำนาไม่ดีกว่าเหรอแต่ที่เขาต้องขายเลยคือได้เงินก้อนไงเขาอยากได้เงินก้อนนะครับแก้ปัญหาเงิน เขาเรียกอะไรบำเหน็จบำนาญบำเหน็จเนี่ยคือทยอยได้บำนาญคือก้อนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อยากได้ก้อนเดียวเลยไปแก้ปัญหาไปทำอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็เลยไม่มีเงินผ่อนแล้วหลายท่านถามว่าเข้าแบงค์ได้ไหมผมก็จะตอบเหมือนกันว่าเข้าได้ถ้าเขาให้ท่านกู้นะตอบยากครับ แบงค์ยังตอบยากเลยว่าให้กู้หรือเปล่าด้วยสภาวะอะไรหลายๆอย่างนะ ก็ลองดูครับไม่มีอะไรเสียครับ อันนี้ก็ตรงไป ยิ่งที่เปล่านี่ยิ่งกู้ยาก ถ้ากู้ได้ก็ให้น้อยเต็มทีนะครับส่วนใหญ่ก็ให้พร้อมบ้าน ตรงนี้เขามีการปาดหน้าดินนะครับหน่อยนึงเนี่ย ไถหน้าดินนะครับ ไป เริ่มเห็นบ้านคนแล้วนะ ผมเดินข้างล่างเลย ไม่แฉะมาก อ่ะเนี่ยยังอยู่ในที่เราอยู่นะครับ ทุ่งหญ้าเขียวขจีถ้าแดดออกนี่จะสวยกว่านี้อีกเยอะ แต่มัวไปรอแดดเราก็ไม่ต้องทำอาหารรับประทานกันแล้วใช่ไหมวันผมก็ไม่รอแล้วครับ เอาสิ่งที่ว่าเออพอมองออกก็พอนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นก่อน เขาขายตามราคาครับที่มันก็มีตำนงตำหนิบ้างธรรมดานะน้ำไม่มีไฟไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขายตามราคาบางท่านก็ไม่อยากให้ไปมองว่าเอ้ย ลดอีก ไฟไม่มีคุณลดอีกน้ำไม่มีคุณลดอีกนะครับที่คุณตรงนั้นเวาอะไรแหวงลดอีก คือบางทีเขาลดมาแล้วนะครับถ้าที่สวยเขาก็ขายแพงกว่านี้นะครับ ยันมุมนู้นเลยแล้วก็เลาะด้านหลังนี่มา อ่ะไป ไปเดินมุมนั้นก็ได้ มองไกลๆก็ลายตาเหมือนกันนะที่มันเยอะ จากกรุงเทพไม่ไกลแล้วครับ ยังไงระยะทางมันก็เท่าเดิมอ่ะร้อยยี่สิบอ่ะท่านจะไปไหนก็ร้อยยี่สิบอ่ะร้อยยี่สิบก็คือร้อยยี่สิบอ่ะครับจะไปเส้นไหนก็มันอยู่ที่ความสะดวกสบายอยู่ที่รถอยู่ที่เส้นทางอยู่ที่การคมนาคมอยู่ที่สิ่งแวดล้อมครับบางคนก็ไปมองโอ้โห ก่อนมาร้อยยี่สิบใกล้แต่พอมาแล้วร้อยยี่สิบไกลเงี้ย ระยะทางมันไม่ยืดหรอกมันไม่ได้ออกลูกออกหลานยืดนะครับเท่าเดิมเพียงแต่ความรู้สึกเรามันเปลี่ยนแค่นั้นเอง นะครับหลายท่านผมก็บอกร้อยยี่สิบนะ ชั่วโมงครึ่งถึงชั่วโมงสี่สิบห้าถึงสองชั่วโมงขึ้นอยู่กับสภาวะสิ่งแวดล้อมนะครับก่อนมาอะไรหลายท่านก็เข้าใจไงแต่พอมาแล้วนั่งรถเมื่อยไงนั่งรถเบื่อก็จะมาโอ้ทำไมมันไกลจัง ถ้านั่งรถมาไกลแล้วท่านรู้สึกว่าไกลแปลงนั้นขายไม่ได้หรอกครับเชื่อผมดิ ความรู้สึกมันไม่ใช่แล้วไงมันการซื้อที่ดินเนี่ยนะฮะมันเป็นความรู้สึก เหมือนเราเข้าไปซื้อทองอ่ะ ชอบลายนู้นชอบลายนี้ไม่ชอบลายนู้นไม่ชอบลายนี้มันเป็นความรู้สึกนะครับแต่สุดท้ายน้ำหนักมันเท่ากันราคาก็ไม่ต่างกันมากหรอกอยู่ที่ลวดลายใช่ไหมล่ะที่มันก็เหมือนกับลวดลายนั่นแหละสถานที่อ่ะนะสวยไม่สวยเพราะฉะนั้นเหมือนกันอยู่ที่ความชอบนะครับ ถ้ามันชอบนะครับแล้วเรามีความเชื่อว่าอันเนี้ยมันใช่ มันก็จบครับแค่นั้นเองไม่ซับซ้อนนะครับ บางทีอย่างที่บอกอ่ะขับรถมาแล้วหงุดหงิด ระหว่างมาดูแปลงนั้นไม่ต้องซื้อครับยังไงมันก็เป็นที่ร้อนนะฮะ ซื้อด้วยอารมณ์หงุดหงิดมันก็หงุดหงิดนะครับ มาถึงประมาณนี้ อ่าเนี่ยนะ ตรงเข้าไปบ้านคนเต็มเลย ดูเสาไฟ เดี๋ยวผมพาเดิน เดี๋ยวขอลอดสายไฟก่อนไม่เป็นไรลอดได้ ปกติผมจะไม่ลอดราวตากผ้าครับ อ่ะโอเค หลายคนถาม <laughs> คงถามว่าทำไมคุณบอยไม่เล่า ไม่ลอดราวตากผ้าผมถือของผมครับผมมีครูบาอาจารย์แค่นี้แหละครับตอบแค่นี้แหละ <laughs> อ่ะไป อันนี้มันไม่ใช่สายเดี่ยวไม่สายไฟราวตากผ้าคือสายเดี่ยว นะครับไม่เหมือนกันอยู่ที่อยู่ที่เราเรามองครับ ผมเชื่อหลายคนก็เอะใจอยู่อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละผมก็ทิ้งทวนทิ้งระเบิดไปแค่นี้เราไปคิดต่อกันแล้วกัน อ่ะเนี่ยครับ สายไฟอันนี้ไม่ใช่ของเรานะเขาลากเข้าไร่ของเขา อันนี้คือมันไม่ใช่มันนี่คือ อะไรอ้อยเหรอหรือต้นอะไร เต็มไปหมดเลย เนี่ย ตอนนั้นฝนมันไม่ตกไงเขาเลยลากท่อระบบน้ำบาดาลมาให้ ไปอันนี้อยู่ด้านหลังสุดนะครับ ใครมั่นใจก็มาดูที่แล้วสองหมื่นนะครับมาจำสองหมื่นสิบห้าวัน หรือใครบอกเฮ้ยไม่ชมละโอเคเห็นแล้วโอเค จองเลยกลัวไม่ทันก็สองหมื่นนะครับสองหมื่นคืนไหม คนอื่นเขาคืนไหมล่ะครับทั่วไปเวลามาจำของนะครับถ้าเราไม่เอาแค่นั้นเองครับหลักการเดียวกันครับ <laughs> ท่านก็ต้องคิดดิท่านมาจำสิบห้าวันวันที่สิบสี่ครึ่งถ้าบอกไม่เอาของเงินคืนแล้วอีกสิบสี่วันแทนที่เจ้าของก็จะขายคนอื่นได้จะได้เงินได้ทองเขาก็เสียโอกาส ท่านก็ต้องคิดอีกมุมนึงนะครับต้องแฟร์ครับ แต่เหมือนกันนะครับถ้าเจ้าของเขาบอกไม่ขายติดขัดปัญหาเขาก็ต้องคืนมัดจำท่านมันคนละคนละประเด็นกันต้องดูดีๆนะครับ แล้วสองหมื่นถ้าใครมั่นใจผมก็มัดจำผมได้นะครับไม่มั่นใจกลัวโกงอย่ามัดจำนะครับอย่ามัดจำเด็ดขาดจะทำให้ท่านเนี่ยกังวลท่านจะเหมือนมาซื้อความทุกข์จากผมไปอ่ะเอาเงินมาให้ผมแล้วท่านก็ซื้อความทุกข์กลับบ้านเพื่ออะไรอ่ะ มันเพื่ออะไรล่ะครับเพราะฉะนั้นซื้อความสุขซื้อที่ดินคือทรัพย์ซื้อทรัพย์สิน ที่ดินเนี่ยผมว่าเป็นเป็นทรัพย์สินที่แพงที่สุดในโลกอ่ะ จริงๆ แล้วก็หายากที่จะซื้อเงินผ่อนนะส่วนใหญ่นะครับเขาซื้อเงินสดที่ดินส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่นะครับใช่ว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกที่เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้ารถยนต์นะครับกับที่ดินกับบ้านเนี่ยที่ดินถือว่าเป็นทรัพย์สินที่แพงแพงแพงที่สุดอะครับ บางทีเรามีเราจะซื้อรถเก๋งเราจะซื้อรถกระบะเรามีเงินไปหลักพันเรายังออกรถกลับบ้านได้เลยนะครับแต่ที่ดินเนี่ยถ้าไม่ใช่พูดถึงการเช่าอะไม่มีทางครับ ยาก ผมเลยมองว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งปัจจัยหนึ่งนะครับปัจจัยสี่มันก็มีบ้านใช่ไหมล่ะบ้านมันก็อยู่บนที่ดินใช่ไหมล่ะครับไม่มีบ้านลอยฟ้าไม่มีบ้านลอยน้ำหายากเพราะฉะนั้นยังไงมันก็ต้องมีที่ดินนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปัจจัยสี่ เห็นไหมต่ำกว่าถนนก็แค่หัวเข่า ที่แปลงนี้ที่เป็นยูคาที่ผมบอกว่ามีคนคนอื่นเข้ามากั้นเราเนี่ย เนี่ยประมาณสักสามสิบเมตรแล้วก็ถึงที่เราเลย ถ้าที่เราเป็นยูคาด้วยเขาไม่ได้ขายนะครับเราก็จะติดถนนตรงนี้เลย นี่อย่างนี้เลยนะครับ อ่ะหมุนตัวหน่อย มีคนอยู่นะครับนี่มีคนเดินด้วย เห็นไหมเข้าไปมีบ้านคนอีกเยอะแยะเลยครับ มันมาได้หลายทางไงฮะ นี่ไงเชื่อยัง เนี่ย สิบเอ็ดไร่ครึ่ง สองล้านกว่าบาทเอง ถือว่าโอเคอะ ถ้าท่านชอบนะอ้าวเสาไฟอยู่นี่ เออ จะเข้าทางไหนแล้วก็ลากเข้าไปดิ นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาอันนี้เขาฝังใต้ดินมาอันนี้เป็นหม้อเกษตร หม้อเกษตรคือเอามาทำการเกษตรค่าไฟอาจจะแพงนิดนึงเนี่ยเขาลอดใต้ดินมา ปื๊ดเนี่ยนะ แล้วก็มาโผล่ตรงเนี้ยที่ผมลอดมาเมื่อกี้เนี่ยครับ เนี่ย ที่มาที่ไป ถึงบอกกันมันไม่ perfect หรอกมันไม่ได้ดีที่สุดหรอกครับ อ่ะเดินกันไปเรื่อยๆ วันนี้ผมรีวิวสิบเจ็ดนะหลังหวยออก เมื่อวานเล่าสู่กันฟังผมซื้อมา สิบห้าใบมั้งหวยชุดนะครับ สิบห้าใบ รางวัลที่หนึ่ง สามเลขหลังตรงเป๊ะสามเลขหน้าไม่ตรงโอ้ ถ้าได้เนาะเก้าสิบล้านสบายเลยผม ตั้งใจไงจะเอาเงินไปทำอะไรที่ผมต้องการอยู่ส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือก็ทำบุญนะครับทำบุญหมดแล้วล่ะครับ คือถ้าผมพอแล้วผมก็ไม่เอาแล้วล่ะบางทีมันก็ ตายไปบาทนึงก็ไปไม่ได้นี่แล้วคนเราไม่รู้นะว่า พรุ่งนี้จะเป็นยังไงมะรืนจะเป็นยังไงนะครับผมชิงทำบุญก่อนผมสร้างบ้านหลังที่ไม่ได้อยู่ไว้ก่อนนะครับ คือสร้างบ้านในอนาคต ไม่ได้สร้างไม่ได้สร้างบนพื้นดินด้วยผมทำบุญผมก็กะว่า ผมก็คงสะสมบุญไว้อะ ผมไม่อยู่วันหนึ่งผมก็มีบ้านแล้วผมตายไปผมมีบ้านของผมอีกหลังหนึ่งแล้วอะนั่นคือผลบุญที่ผมสร้างไว้นั่นแหละผมคิดอย่างนี้เสมอนะผมก็เลย สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมอายุคิดอายุที่อ่าจะทำบุญอายุแปดสิบเก้าสมมตินะผมจะเดินไปทำบุญที่วัดทันไหมล่ะ ผมจะกดมือถือโอนเงินทำบุญออนไลน์เขาได้ไหมล่ะ ร่างกายก็ไม่ไหวแล้วไงเพราะฉะนั้นตอนนี้มีกำลังก็พยายามทำอ่ะนะนี่คือความคิดของผม แชร์ความคิดกัน อ่ะโอเคไม่มีอะไรละหมุนตัวซะหน่อย ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแปลงนี้นะครับสิบเอ็ดไร่ครึ่งนะครับสองล้านกว่าบาท สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยด้วยขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะโชคดีมีความสุขนะครับใครมีหนี้หมดหนี้ใครทุกข์หมดทุกข์นะครับใครสุขยิ่งสุขขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ร่ำรวยทุกท่านนะครับเมื่อร่ำรวยแล้วอย่าลืมกลับมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สรรพสัตว์ที่ยังตกทุกข์ได้ยากนะครับบ้านเมืองเรายังมีวิกฤตอีกเยอะที่เราต้องช่วยกันนะครับเราไม่ช่วยกันจะไปหวังว่าใครจะมาช่วยเราเลย นะครับไม่มีหรอกครับ คนที่บอกจะช่วยก็ไปไหนหมดเราไม่รู้ อ่ะโอเคขอขอบคุณมากจากผมบอยเศรษฐีนักราช